สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม Rock of Ages Rock of Ages เหมือนเดิมนะครับ ก็ห่างหายกันมานานเลยครับเพราะคอมกากมากเวลาอัดเนี่ย เฟรมเอ๊ะไม่ใช่สิมันจะแหลกมากนะครับแต่ว่าตอนอัดที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ย มันไม่แหลก แต่ว่าพอมาดูเนี่ยมันแหลกนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยครับ เมื่อ อันที่แล้วเราค้าง เราเกือบตายอยู่ที่ ด่านเฟกเอ๊ะอันนี้ใช่ป่ะ ด่านนี้แหละครับนะแล้วผมก็เล่นไปแล้วฮะด่านนี้ต้องยากพอสมควรเลยครับ เพราะว่า เป็น ตัวเกมที่แท้จริงแล้วนะครับ ไม่ใช่ tutorial ไอคนที่ถือดาบก็คือ เดี๋ยวค่อยอธิบายก็ได้ อ้าวเฮ้ย สมัยก่อนมีไฮไลท์ด้วย <laughs> เลด ก็ไม่ทราบเรื่องราวเหมือนกันนะครับ รู้แค่ว่ามัน เอาหินมาปา แค่นั้นแหละ <laughs> มาเล่นกันต่อเลย เรามี new unit แล้วนะครับ โอเค เราสร้างไว้ก่อนเลยนะ กันภัยนะครับ นี่ ระเบิดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ โอเค ช้างไทยใจกตัญญูวัวไทยใจกตัญญูนะครับ ลงทุนนิดนึงครับอ้าว rolling ครับ rolling rolling in the deep นะตรงนี้นะครับ มันจะต้อง ชะลอนิดนึงนะครับ อ้าว fuck โอ้ เล่นซ้ำอีกรอบหนึ่ง น่าจะยากกันโอเคนะครับ รอบที่แล้วเราตกเยอะมากเลยนะครับ ด่านที่แล้วด้วยครับ ตรงนี้นะครับ มันจะหลอกเรา นิดนึง ถ้าเรามาด้วยความเร็วตรงเนี้ย เราจะชน โอ้ย นั่นไงครับ เราต้องฝัดเราได้ให้ เราต้องฝัดโลล่าก่อนมาให้ได้นะมันจะใกล้ถึงแล้วเราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ นั่นไงฝัดโลด้าเราเรียบร้อยครับ เรามาด้วยความเร็วครับ ฝัดโลด้าครับ ประชากรร่วงครับ ฮะ เร็วเหมือนเดิมครับ ช้างไทยใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ขอนี่อีกนิดนึงครับ เคตังจะหมดแล้ว มันปล่อยหินมาแล้วครับ เราปล่อยหินด้วยครับโอ้ย มันติดต้นไม้ครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ชะลอนิดนึงครับ drift ครับ drift ฮ่าสเต็ปดีฮ่าอ๋อช้างไทยใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โอ้มัน rolling แล้วครับสงสัยมันตกแน่ๆเลย ตรงนี้ครับชะลอครับ เพื่อนะครับถ้าไม่ชะลอก็จะเป็น นะครับเราฝัดเราด้าก่อนมันครับ เราล็อกครับ ล็อกประตูครับ นะฮะเราฝัดเราด้าก่อนมันครับโอเคด้าไปเรียบร้อยนะครับประชากรลงมาแล้วก็หายไปนะครับมันอยู่ตรงไหน โอเคครับมันมาแล้วไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วตุ๊บ เอื้อ อย่างน้อยนะครับเราก็ได้สร้างหินก่อนมันนะครับ ถ้าเราได้เปรียบตรงนี้ กลับไว้ก่อนพอสนไว้ ตังหมด โอ้ยคุณเร็วคุณเร็วทำไมไม่ใช้ pickaxe เพชรขุดนะฮะเพราะมันไม่มีนะครับ ฮ่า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  นะครับก็ได้เปิดเผยหน้าไปเรียบร้อยแล้วกับคลิปที่แล้วครับ เปิดเผยแต่ตากับจมูก ครับมาไป Destroy enemy gates นะครับ ไปทางนี้บ้างนะฮะ โอเค ชะลอ ช้างไทยใจกระใจกระตันอยู่ลูกคุณชาติบัวไทยใจกระตันอยู่เอาน้ำนมมาให้กู งั้นพ่อตืดตืด เสียชิชูชิชูเสียไปชาชิวะ นะครับ โหมันใช้หิน อีโม มีตุ่มๆเอื้อ นะครับครั้งนี้ครับเราต้องฝัดรถได้ให้ประตูแตกนะ งั้นพ่อตาย ขี้กูจะแตกปวดขี้ มาแล้วโอ้ยเชี่ย ไปครับไปครับไปครับ จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ฟันโรต้าไปแล้วครับ มาแล้วครับ แต๋วแตกครับแต๋วแตกครับ บีบี ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับปลดล็อก achievement cocky ด้วยนะฮะถ้าเกิดเล่นใน Steam นะครับ ก็ไปเลยที่สองกันเลยเวียนนานะฮะ Canon X Game Park Studio มาครับ เผื่อ กระดูกบิดขี้เกียจ ชมนกชมนายบอกว่านกตาย <laughs> น้องสารครับ เอือ <laughs> ปลักเลย ดูแมปมันครับ แมปมันกวนตีนที่สุดในโลกครับ ดูครับ What the fuck กันเป็นแถวฮะ ไหนฝั่งเราอะ ประตูเลยนะ อ๋อนี่โอเค กันไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะ โอเค มาแล้ว แต่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน แมปมันกวนตีนนะแมปมันกวนตีนต้องใจเย็นก่อนนะครับช่วงนี้จะไม่พูด <gasps> คี fucking key thank you man อ๋อสเต็ปที่อ๋อเฮือเฮือ ช้างไทยเอื้อเอื้อ เออ กู เอาไอ้ตูดช้างวู วู ช้างอเกน เฮ้ยเฮ้ย Turn left turn left turn left ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ว้าว โอ้โห แมปมันกวนตีนนะครับ โอ้โห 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 ประตูมันอยู่ตรงไหนครับ ถามนะครับ กูมาผิดทางหรือเปล่า ไอ้สัตว์ ไอ้ควายเอ้ยสัตว์มันพ่อมึง ตึงตึงเจอสัตว์เลือดเย็นไอ้โง่ แม่งเหนื่อยวะเล่นด่านนี้ ประตูบ้านเรานะครับ มัน rolling ก่อนเรานานเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว คลิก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  โอเคครับไปทางนี้ อะเชื่อเฮือเฮือหินแตกเฮือน้ำแตกเฮือมีอารมณ์เอื้อ โฟกัสครับ Ford Focus Fiesta อะไรก็ว่าไป ไม่ใช่นะครับ ทุย โห ไมค์กูพังแน่ เอื้อ อีเอื้อ ครับ ทำหน้ายาวหมิงแล้วเล่นไป เป็นแค่เกมนะ เป็นแค่เกม เป็นแค่เกม ครับ เป็นแค่เกมนะครับ มันเป็นแค่เกม นะครับ วักสู้ชีวิต เหมียว ดันมันจะกวนตีนไปถึงไหน ก็ยังไม่รู้ ไม่รู้ต้องทนมันนานเท่าไร ฉัน ยังคงต้องยืนอยู่กับความเดียวดายและช้ำใจ ตอนนี้ อีกนานสักเท่าไหร่ ส่วนตัวเธอ ในเมื่อความทรงจำที่ดี เอาไว้ไม่เหลือเลยใช่ไหม ฉันเข้าใจดี ไม่มีเธอก็มีแต่ขอให้เธอเก็บเอาไว้ ยังไม่รู้ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร พัดกูตกไปอีกแล้วหรือไอ้ควายเอ้ย มึงก็ตก ไอ้หน้ากะลี กูตกอีกแล้วควาย มึงจะตกทำเตี้ยอะไรกูไม่รู้แม่งดีกูไปอีกแล้ว ฉันเข้าใจดี แม่งพัดกูอีกแล้ว ช้างไทยใจกตัญญูควาย ปูปูปู กู แม่งพัดกูตกอีกแล้ว What the fuck แม่งดีดกูอีกแล้วเปี้ยงครับ นั่นไงครับ พอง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  มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ อายังทำข้าน้ำไม้ที่ลมเย็นเจ้าสิงโตหลับ ตาตาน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 าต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 านาตานานานา ไมเคิลแจ็คสันออกโลกมาแล้วยังไงเหรอเพราะกูไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันไอ้ควาย กูไปแค่ไมเคิลเกิดมาเพื่อความตายแล้วล่องทุกข์เกี่ยวอะไรวะ แม่งโอ้ย ไอ้ควายเอ้ยสามห้อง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 พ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 อง ดูฉันสิฉันอยู่ได้ด้วย เพื่อดูฉันสิฉันระเบิดได้ด้วย เพื่อร้อนแรงเพื่อตอนมาเพื่อเงินกูไม่มีเฮีย เฮีย อันไหน อันไหน คิคุคิคุ ทนไม่ไหวแล้ว No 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 not yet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  นั่นไงครับ Fuck. ทำหน้าอย่างหมิงแล้วเล่นต่อไป แม่งเอ้ย นะครับ ขอ จบ การ แคส Rock of fucking Ages นะครับ บายบายนะครับ ปิดท้ายด้วยการฝัดโลดา นะครับ <sighs> ไปขี้แล้ว บ๊ายบาย
What the fuck?